แก้มนะคะ ก่อนแต่งหน้าคือต้องใส่คอนแทคเลนส์ก่อน คือแก้มไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์หลังแต่งหน้า คือมันไม่ชินอะแล้วพอใส่ดูดิ คือแบบมันต่างกันมากสวยมาก
นี่นะคะ เราก็จะมาเตรียมผิวนะคะ เราก็จะตบ น้ำตบ เพื่อความชุ่มชื่นของผิวนะคะ แก้มเป็นคนที่ แต่งหน้าแบบ รีบรีบรีบถูถูอะ ง่ายฉ่ำนี่นะคะ ตัวนี้ อุ้ยสีเดียวกันลิปมันตัวนี้ดีมาก เอาดีแบบว่ารักรักที่สุดจะหมดแล้วนะบีบไม่ออกวะเนี่ย นะคะขนาดนี้นะขอทาลิปมันไปด้วย เพราะว่า ก็แต่งเสร็จอะ คือปากมันแห้งไง ซุปเปอร์ซีนะครับ ตัวเนี้ยเขาเพิ่งออกมาทากันแดดของตัวนี้ แบบซองพกพาง่ายเวอร์ ทาทีละนิดเดียวเอง นี่ยังไม่ถึงแบบรองพื้นในวันนี้คือตัวนี้นะครับเบอร์02มันเก็บยากไงดูเนื้อเขานะคะ คนแบบง่ายๆ คนรีบๆอย่างเราอะ เอามือถูเลย ถูแบบนี้ไปเลยนะคะ เกลี่ยให้เขาแบบว่าละมุนนะ ไม่ใช่ถูแบบนี้แล้วพอนะคะ เราก็ต้องเกลี่ยเขานะคะ อ๋อเหล็กจัดฟันกรอบปาก นี่นะคะก็เกลี่ยเขาไปแบบนี้ เห็นไหมเขาเริ่มเข้าเนื้อแล้วก็แบบ โอ้ my god อันนี้คือแกไม่รู้นะว่าแบบว่าคนอื่นต้องแต่งหน้าเบาๆ แต่ว่า เนี่ยเห็นไหม ดู before เมื่อกี้กับ after ต้องทาลงไปเยอะนะคะ เพราะว่าสีเขาแบบว่าได้สองข้างเลย แต้มนิดเดียวเมื่อกี้ แล้วติดทนมากนะ Maybelline คือ อันดับหนึ่ง number one คือตัวแม่ แล้วก็ป้ายตานิดนึงนะคะ โอเค มันยึดได้ตลอดเลย นี่นะคะ แปรงก็ไม่ได้พกอันใหญ่มาก็เอาอันเล็กๆปัดไป เขียนคิ้วตัวนี้นะคะ ใช้จริง ใช้จริงจนแบบว่าถลอกปอกเปิก แล้วก็เหลือสีเดียวเพราะว่าอีกสีหนึ่งมันแตกคือดูสภาพดิ เขียนคิ้วไปนะคะ ต้องไฮไลท์ดั้งไฮไลท์ดั้งก็ใช้อันเดิมแต่ว่าจุ่มนิดเดียวแบบนี้แล้วก็เคาะเคาะเคาะออกเยอะเลย เพราะว่าแก้มรู้สึกว่าดูนะ เราดูหลังจากไลท์ดั้ง เมื่อกี้
ก็บอกอยู่
นี่นะคะ ตัวนี้คือใช้ ดีใช้จริง ตัวนี้ของเมอริสกาอันนี้ก็ใช้จริง คือใช้จริงทุกอย่างไม่เอานิ้วเราแต้ม มาแต้มตรงปลายอย่างนี้นะคะ ค่อยๆเกลี่ย
ลงกินข้าวก่อน
นี่ นี่อย่างนี้นะคะ ค่อยๆเกลี่ยเขานะ นี่อย่างนี้แล้วใช่ไหม สีทองเลย สีทองฉ่ำนี่ปาดไปเลยค่ะ แบบจะเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ย จะเสร็จแล้ว แป้งของศรีจันทร์ตัวนี้ สภาพคือเยินมาก วันนี้จะใช้เป็นแปรงในการลงแป้งฝุ่นเมื่อกี้เลยค่ะลุง เพราะไม่ได้ต้องการผิวที่แบบว่า matte มากขนาดนั้น ต้องการแบบเป็นเด็กเบลๆใสๆ ผิดพูดไปมั่วนี่ มันคืออายไลเนอร์แล้วฝั่งเนี้ย เป็นอายแชโดว์ของพี่น้องชัดนะคะ ผู้ใช้จริงสภาพก็แบบไม่ไหว อ่ะ ตรงนี้นะคะ ให้ทำดึงหางตาอย่างงี้ แล้วก็ นี่นะคะ โอ้ my god แบบสั้นแบบไม่รู้จะสั้นยังไง เวลาดัดก็ต้องแบบพยายามก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาแป๊บนึง สั้นมาก <laughs> ตัวนี้คือมัสคาร่าเขียวในตำนานนะ คือมันเป็นสีเขียวจริงๆทุกคน แต่ว่าใช้ทุกวัน ใช้ฉ่ำ ใช้แบบเช้าเย็น มันก็เลยแบบเป็นแบบนี้แล้วมันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย อุ้ยหล่น ไม่เป็นไรเราก็จะปัดขนตา ค่อยๆปัดจากโคนขึ้นมาแบบนี้ ให้มันฟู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 เลย ดูนะ จากขนตาเมื่อกี้เห็นปะ โอ้ my god ปัดคิ้ว ปัดคิ้วแล้วปัดสวนมาแบบนี้ก่อนนะคะ ปัดย้อนมาข้างหน้ามือเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดลงไปถึงหนังนะ
ไม่รู้ บอกไม่ได้หรอกว่ากระเป๋า
ปัดแก้มเบาๆ เบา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 ท้ายแก้มเมื่อกี้ถ้าเบนนะคะ ข้างในนะครับ ก็ทำได้ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ finish look วันนี้ นี่นะคะก็จะเป็น finish look ถ้าแบบเวลาโดนแสงโดนไฟ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคอนแทคเลนส์สีสวยมาก นี่นะคะ ตาแก้มปากแล้วก็ใช้เครื่องสำอางน้อยมาก พกพาง่ายแต่งเร็วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย